Federation to be introduced to the players. Sir, please.
ต่อไปจะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ
ครับสำหรับสำหรับปีนี้ของเราก็เป็นปีที่สี่ที่ได้แชมป์ทั้งหมดแปดเหรียญทองครับ การเตรียมทีมก็เตรียมทีมมาเราเตรียมทีมมาดีคือหกเดือน เราเก็บตัวซ้อมมาที่มวกเหล็ก สถานที่ฝึกซ้อมดีๆครับ สำหรับ การวางแผนของเราก็มี ของเรามีการเตรียมแผนเทคนิคมาเรียบร้อยอยู่แล้วครับ สำหรับการเล่น แมตช์ชิงแมตช์นี้ ความหวังที่ครั้งต่อไปก็คงจะเป็นสองเหรียญทองเหมือนเดิมครับ
ครับครับ เอาถามเลยครับ ครับสี่สี่เหรียญทองก็ตามที่เราคาดมาแล้วฮะเพราะว่าไอ้ธรรมดาเนี่ยเอเชียนเกมเราก็เก็บตัวมาหกหกเดือนนี่ก็ที่ชนะเขาได้ดีกว่าคนอื่นก็เพราะว่าเราเก็บตัวได้ดีฮะตามคาดนะทั้งหญิงทั้งชายฮะอีกอีกอีกสองปีข้างหน้าก็คงจะต้องแบบนี้ฮะ พลาดไม่ได้ฮะแต่ก็ ครับ <laughs> ไม่ไม่น่ากลัวฮะก็ของเรามาตรฐานฮะของเราถ้าถึงตอนระยะแข่งอยู่มันมีครั้งเดียวที่ตะกี้โดนนำอยู่ลูกลูกหนึ่งฮะไม่ไม่น่ากลัวเพราะเรารู้ฮะว่า ตะกี้สิบสิบเอ็ดกับสิบอย่างเงี้ยเราโดนนำเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ก็ดูแล้วถ้าคนดูก็คงอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยฮะแต่นักกีฬาเรา จิตใจมั่นคงฮะเพราะเราซ้อมมาดีนะ ไประยะยาวๆอีกหลายๆลูกเห็นไหมก็เห็นชัดอยู่ก็ยังดูได้แต้มก็ยังชนะอยู่หลายแต้ม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ อ้าว
กีฬาเอเชียนบีชเกมครั้งที่สี่ขอเรียนเชิญพล สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
Please rise for the national anthem of Kingdom of Thailand.
แข่งขันขอขอบพระคุณพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาและคุณบุญชัยหล่อพิพัฒน์ไว้ณโอกาสนี้
The fourth Asian Beach Games of our honorable guest in this.
Mister Thana Chaiprasit, Chef de
ตันสุภาสิริ รองเลขาธิการประเทศไทย
Gold Medalist, Kingdom of Thailand.
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณ คุณธนาชัยประสิทธิ์
Honorable guests in this victory ceremony.
ผู้ฝึกซ้อมนักกีฬาและ